ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อนะคะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อพ่อจรเนาะค่ะเนาะ
พ่อจร
ค่ะ
ครับสวัสดีพ่อจรนะครับผม ครับวันนี้เป็นไงมาไงครับพ่อครับได้เดินทางมาพบแอดมินที่นี่นะครับผม
ก็ถือว่าโชคดีที่สุด
อ๋อ
โชคดีมาก
อ๋อก็คือว่าคุณพ่อนี่ก็ตระเวนไปอยู่ตามวัดตามถ้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆ
อ๋อตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆขออนุญาตถามเหตุผลหน่อยครับพ่อทำไมพ่อถึง ไปอยู่ตามป่าตามวัดตามเขาอย่างนี้ครับพ่อ
คือชอบอยากไป ก็บวชก็22 พรรษาแล้วก็สึกมาได้ปีหนึ่ง
อ๋อแต่ก่อนพ่อบวช
แล้วก็สึกมาแล้วก็ ไปตามรอยเก่า
อ๋อครับ
ไปอยู่ทั่วทุกภาคภาคเหนือ ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคอีสานภาคใต้
ครับ
ไปให้ทั่วอยู่ไปทั่ว
ครับ
อยากรู้อยากเห็นเพราะว่าเป็นคนโง่
อ๋อครับ
แล้วก็คนจนด้วย
ครับ
อยากรู้อยากเห็น
ครับ อ๋อก็คือว่าที่มาที่ไปตอนพ่อบวชเนี่ยพ่อก็ธุดงค์ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ไปเรื่อยๆคิดว่าจะบวช7
อ๋อธุดงค์ไปเรื่อย
วัน ก็อยู่ไปออกพรรษาก่อนเดี๋ยวเข้าพรรษาก่อนเอาไปมาจนถึง22 ปี
ๆอ๋อตอนแรกจะบวช7 วันไปไปมามา22 ปี อ๋อครับโอ้ถือว่านานมากเลยนะครับพ่อ
เร็วมากเลยแป๊บเดียว
เร็วมากใช่ไหมพ่อ <chuckles>
22 ปีแป๊บเดียว
ครับ เมื่อกี้ได้ยินคุณพ่อแวบๆบอกว่าคุณพ่อเนี่ยบอกหวยเขาถูกบ่อยมากเลยใช่ไหมพ่อ
บางครั้งมันก็ถูกบางครั้งมันก็ไม่ถูก
ครับ
พูดได้เล่นไปมันออก ของพวกนี้มันเนี่ยมันบอกไม่ได้
อ๋อครับ
แล้วแต่โชค
ครับ อืม
ที่นี่คนที่ จะซื้อหวยนะก็วันเดือนปีเกิด ชะตาชีวิตพรหมลิขิตก็ให้มารวยให้มาจน เราฝืนธรรมชาติไม่ได้
ครับ
สมมติว่าโยมนี่อายุเท่าไหร่
50จ้ะ
50เท่าไหร่
58
ฮะ
58
58 46 56 57 58กำลังเริ่มมีโชคเลยเด้อ โชคเข้ามาแล้วปีหนึ่งเขาสิเขา2
อ๋อ
ปีแล้วแต่ปีก่อนๆนั่นเจ้า อยู่แต่คนเดียวคนนั้นหมดอะไรแต่อย่างในชีวิต
อ๋อ
จะเอียงตัวเอียง แม่นบ่ บัดนี้ดีขึ้นได้นะ ดีมาได้ 2 ปีแล้ว
อ๋อดีขึ้นแล้ว
สิมีโชคบ่ปู่
บัดนี้ อยากได้ยังก็ได้แล้ว
อ๋อครับ อืม
เกิดปีหยัง
ปีมะเมีย
เห็นไหม
มะเมีย
มันเมียมา
จ้ะ
เดี๋ยวดีตกนิ้วสี่ ตีนสี่มือใส่ได้อยู่บัดนี้ไปวันหยัง
วันพฤหัส
เป็นคุณนางดี เดือนห้าบ่เมษาพฤษภาเดือนหกเนี่ยเด
ค่ะ
ครับ
ือนหก ว่า คือดวงวาสนาให้ดีแห้งแต่เจ้าเป็นคน
โอ้
อ๋อ
ดวงดีตัวนี้
ครับ
ตอนนี้บ่ค่ะ
ยกเว้นมันตกปีก่อนน่ะเด้อท่านนั่นแหละ ทุกข์บ่ดนจนว่านาน ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้อันสังเกตเบิ่งนี่คุณพ่อสิดูดวงแบบว่าสมัยแต่กี้ได้นี่เนาะค่ะที่ว่านับนิ้วเอาแม่นบ่ค่ะพ่อ
อืมนับนิ้ว ครับ
พ่อเบิ่งดวงได้นำแม่นบ่ค่ะ
ได้
อืม
อ๋อ
ถ้าบอกวันเดือนปีถือก็สำเกิดนำกันถ้าบอกเจ้าตัวคอยเขาก็ตัวเจ้าต่อ
อืมครับ
วันเดือนปีเกิดสำคัญกับฤกษ์งามเลยเที่ยงค่ำบ่ายยามเช้าถ้าเกิดวันพฤหัสจะเกิดเช้าหรือเที่ยง
ตัวนี้บ่ฮู้
เวลาใด ถ้าแม่นเกิดตอนเที่ยงนั่นเกิดวันพฤหัสนั่น บ่มีพี่มีน้อง ถ้าเกิด แต่เช้ามาฮอด3 โมงพี่น้องญาติโกโหติกาบ่อึด ถ้าเกิด3 โมงแลงลงไปนี่ก็ พี่น้องหลายโพด
อืมครับ
ถ้ามันเกิดตอนเที่ยงนี่ เพิ่งพี่น้องบ่ได้จะว่าฮอดดอกพี่น้อง
ครับ
มันมี3 ยาม
ครับ
มันดีแท้ๆแล้ววันพฤหัสแต่ว่าเกิดให้ถือยาม ถ้าเกิดยามดีดีที่สุดเกินวันพฤหัสบ่มี
อ๋อ ครับ
แต่ว่าหักซัวเกินพฤหัสแต่คนอื่นดีดีฮักที่สุดถ้าเกิดตอนเที่ยงแต่ว่าหาพี่น้องอย่าเว้าฮอดได้ ตอนเที่ยงถ้าเกิดตอนเที่ยงนะ
อืมครับ ครับทีนี้ ส่วนใหญ่นี่แนวทาง ที่ คุณพ่อเนี่ยได้ให้กับ ญาติโยมหรือว่าเคยบอกเขามาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่คุณพ่อได้แนวทางมาจากไหนครับ
แล้ว มันก็บอกยากคือกัน บางเทื่อก็ เขามา ดูดวงชะตาชีวิตของเขาถ้าเจ้าสิมีโชค เจ้า บางเทื่อก็บอกไปตรงๆไปเลย
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าเลขดวงของแต่ละบุคคลจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
มันชะตาชีวิตของคนมันบ่คือกันเด้ล่ะ
ค่ะ
บางเทื่อมา3 คนนี่เจ้า โตเดียวแล้วบอกเนี่ยแต่พ่อบัดนั้นเอาดีๆเจ้าบ่มีดวงนี่เจ้าบ่ซื้อเด้
แม่นอยู่ค่ะ
ไปซื้อตัวอื่น มันเป็นจังซั่น แต่เจ้ามีดวงปุ๊บวะบ่มักตัวเลขเอาไปมาเจ้าบ่หวนไปซื้อเอาเจ้าก็ถือ
อืม
วาสนาคนมันเป็นธรรมดาเด้อ
ครับ
ความวิกฤตชีวิตของเฮาให้เกิดมานี่มันบ่แม่นธรรมดาธรรมดาก็ให้เกิดมารวยให้เกิดมาจนเกิดมาทุกข์ยากลำบากลงเป็นบางปีบางเดือน นี่ก็มันเป็นของธรรมดาธรรมชาติของหอน
ครับ
แต่ที่ ไปเห็นมามื้อนี้มันก็มีจังซี่เนาะเลขเนาะมันสิแม่นบ่นี่
อ๋ออันพ่อไปเห็นอยู่ไส
อ๋อ
เอาเนี่ย
ค่ะพ่อ
คุณพ่อไปเห็นมา
โอ้มี695 972แล้วก็
464
464แล้วก็16
เห็นอยู่ที่ภูมิอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
โอ้ เห็นอยู่ไสค่ะพ่อ
ทีนี้
อ๋อ
ไปเบิ่งเอาก็ได้นะ
อืมเห็นนำแบบว่าต้นไม้นำภูมิกลางป่าจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
แต่ก่อนว่าหันมาเอา สามันถือแค่3ตัวอย่างชัดเลยอยู่ลุงฤาษีองค์นั้นนะ
อ๋อถูกสามตัวเลยใช่ไหมพ่อ
ถือ3ตัวแล้วก็ต้นสร้างตัวนั้นก็เคยแต่ถือ2ตัวเป็นเด็กล่างแต่ฤาษีองค์นี้เนี่ยถือนี่องค์ฤาษีองค์นี้เนี่ย
ครับ
ที
อืม่
มี เนี่ย972
อ๋อก็คือว่าฤาษีตรงนี้ให้พ่อถูกประจำใช่ไหมครับ
อืม
นั่นแหละ
พ่อไปเห็นอยู่กับรูปปั้นฤาษีเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ไปเบิ่งเฮ็ดก็ได้เบิ่งก็ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อไปดูตอนไหนก็ได้ก็เห็นเลยใช่ไหมพ่ออ๋อก็คือว่าเลขมันจะขึ้นอยู่กับ รูปเสมือนเลยใช่ไหมพ่ออ๋อครับ
นั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้นี่พ่อมักตัวใดหลายกว่าหมู่ค่ะพ่อที่พ่อเห็นมานี่ค่ะ
มัน64นี่แหละ164
อ๋ออันนี้เป็น164บ่ค่ะพ่อนี่
อันเป็น6มัน464
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคันอย่าหามันเปลี่ยนไปอย่ามันก็ 164ไปก็บ่ฮู้แต่
โอ้ 164
อืมครับ
คุณพ่อมัก164จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ
ครับคุณพ่อเห็น695 972แล้วก็464เนาะ ครับเป็นเลขสามตัวส่วนใหญ่ที่พ่อบอกถูกประจำเนี่ยเป็นเลขสามตัวใช่ไหมครับพ่อที่ว่าบอกถูกครับ
มันอันนี้นี่ถือ3ต้นนะ มันถือ2ตัว
อ๋อครับอ๋ออยู่กับฤาษีนี่ถูกสามตัวใช่ไหมพ่อ
แต่ เป็นเลขเท่านี้มักเป็นเลขล่าง มาอยู่นี่หลายปีแล้วเป็น10ปีแล้ว
อ๋อครับ
ไปมาไปมาแต่บ่เคยบอกผู้ใด
ครับ ครับ
แต่ก็กับพวกเขาถามก็บอกไปเล่นๆไป เขาก็ถือ
อ๋อ ครับ อืมบางทีศพบางทีบอกไปแล้วมันศพมันอย่างเงี้ยมันก็ถูกใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ งวดนั้นมันออกตัวใด593นี่ตัวใดนะ
ครับ
อีกไม่เลยแล้วก็ช่วงพูนแล้วก็ เคยถือ3ตัวหลายเทื่ออยู่
ครับ
อันตามลัทธิของพ่อนี่เลข6กับเลข9นี่กลับหัวบ่ค่ะพ่อหรือว่าตรงๆเลย
บ่ฮู้คือกันเด้อ วังมือนั่นที่มันออก93นั่นคือกัน เลข6กับเลข5เลข6กับเลข5คือกันมันออก593แล้วมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ผ่านไป แล้ว มันคือเลขเขาก็ไปซื้อแต่693นะ
ครับ
แล้วเลขมัน ออก593
อ๋อครับ
บอกเขาถือหลายๆเทื่อดอกชื่อแถวชัยภูมิ เพิ่นก็ เดี๋ยวบอกหาซื้อเอาเก่าหนึ่งเด้อมันเป็นเลขล่างเด้อ
ครับอ๋อพ่อก็บอกถูกเขาบ่อยใช่ไหมครับแถวชัยภูมิ
บอก
อืมครับ
ก็ถือแน่บ่แน่ให้นะ
ครับ
ถือว่าบ่ก็บ่แม่น
ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อจรนะครับผมสำหรับ
ค่ะ
ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อ
ครับสาธุครับ
สาธุ
สมปรารถนาทุกผู้ทุกคน
ครับ
สาธุค่ะ
ให้อยู่ดีมีสุขธรรมะการขึ้นหัวเจริญรุ่งเรือง เข้ามาทุกข์ยากจนอย่าให้มี ให้มีแต่ดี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 ครับได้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 รวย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 
สา
สาธุครับ
ธุค่ะ
สาวเขาก็เอาเงิน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะของพ่อจรนะคะ
เขา โอนเงินให้ได้ด้วย
เพิ่นก็เห็นอยู่ตรงปูฤาษีนะคะท่านผู้ชม ตัวที่เพิ่นมักกับ464กับ14นะคะทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
เขาเอาฤาษีให้ไปกี่ไว้หนึ่งที่เก็บไป
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เขาอยู่กัน
ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
พระ ฤาษี
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เขาเก็บเอามาให้ฤาษี